ด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราเจอ RAPBEER CryVery นะฮะใน <laughs> ดูรถโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โหสุดยอด
พี่ดูรถดูรถโดน
เฮ้ย
เขาลงมาทำไม
ชิบหายแล้วเขาลง
เอากูโดน
พี่ใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ย
Here with you now. Here with you now.
ตอนนี้นะฮะ ตรงนู้นจะมีคายเวลี่ครับเราจะทำการ เล็งครับ เราจะมา <laughs> ดูคายเวลี่กำลังพยายามขึ้นเขาครับเอายัง <laughs> ไม่เลิกโอ้โหเขามีความทะเยอทะยานสูงมาก
พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เขามีความทะเยอทะยานสูงมากครับในการขึ้นเขา ไม่
มึงวิ่งขึ้นไปกันใช่ไหมเนี่ย
ที่เขาขับรถขึ้นมาสอด <laughs> โอ้โหทำไม พี่เบียร์โหดจังครับ สอยกลางอากาศ โคตรโหดอ่ะ ครับเราจะไปตามหาคายเวลี่ที่หายไปนะครับ ไปโดดพาราชูตกดอะไรอ่ะ นี่แน่ นี่ไงพาราชูตปล่อยพาราชูตอ่ะ
เบียร์อยู่ไหนวะ
อ่ะ
Dragon Ball.
โอ้ พี่ผมขอโทษ
เอาเลยเอาให้ตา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 ย
เอาไอ้เหี้ยนี่โคตรโหด โคตรโหดดู ชิบหายเอาแล้วกูตกด้วย
เอาพี่ไปไหนอะไร
เอาดูพี่เขาเต้น นี่แน่เอาโทษ เฮ้ยพี่เขาเอาเฮลิคอปเตอร์มาว่ะเยโจ้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย พี่ผมขออาศัยเฮลิคอปเตอร์พี่ด้วยผมขออาศัยเฮลิคอปเตอร์พี่ด้วย
ไปด้วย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 
โอ้เย่โอ้เย่
ครับ โอ้ยอยู่ไม่ค่อยจะสุขแล้ว
ในดูครับดูคายเวลี่ขับเฮลิคอปเตอร์ครับ
มึงดูควันมึงดูควันมึงดูยกหน้ายกมือ
รู้สึกควันนี่จะเกิดจากการที่ชนเมื่อกี้ ชิบหายแล้วตอนนี้เราอยู่บนเฮลิคอปเตอร์กับคายเวลี่และพี่เบียร์ครับเอาแล้วดูเขาขับแล้วดูใครขับ
โอ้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 ปั่นเขาปั่นยาวลงไป
ใครเป็นคนขับวะเนี่ย พี่เขาเป็นมืออาชีพมากครับ มืออาชีพนี่ครับมืออาชีพขับกันอย่างนี้เลย ขับอย่างนี้เลยมืออาชีพ ชิบหายแล้วเนี่ย
ที่เขาเป็นแชมป์เลยนะเว้ย
เอาละครับตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดนะฮะกับ คายเวลี่แล้วก็และเบียร์ยังไม่ทันพูดเลยครับพี่ทำไม
ต้อง
พี่
กูก็กิ้งของกู
ไปเร็วจังครับ
เรียน
พี่คือผมยังพูดไม่จบเลยครับ พี่ครับพี่ผมยังพูดไม่จบเลยนี่เนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงๆด้านล่างคลิปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ